อันนี้นะครับเป็นหนังสติ๊กทรงมือสอด ร้านเราขายไม้สักทอง ถ้าพี่ซื้อทั้งทีพี่ซื้อไม้สักทองไปเลย มันจบ มันสวย อ่ะ วิธีการใส่ลูก อันนี้เราเทสด้วยลูกเหล็กเลยนะ จับไปกึ่งกลาง จับ ยืดเข้ามาตรงกลางนะ
เอา
เขาล้อมรอบไม่ได้ เอาลง เดี๋ยวเพิ่ง เอาลง เหยียบ เดี๋ยวผมจะเล็งให้ดู ให้ เอาขวดใหญ่ก่อน เอาขวดใหญ่ก่อน ไกลอยู่ เรียบร้อย แตกนะ มันแตกแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นลูกเหล็กนะพี่
เป็นลูกเหล็ก ยิงใส่ขวดแตก ยิงใส่นกก็ต้องเข้าอ่ะ ยิงใส่อะไรเข้าหมด
แต่ตอนสุดท้ายนะครับ เราจะยิงใส่หน้าคนนี้ ล้อเล่นนะครับ ไอ้อีกลูกอ่ะ ยิงขวด ยิงขวด
เอานี่กดไว้อย่างงี้
นี่เห็นปะ เราจับตรงเนี้ยให้มันตรงกลาง เวลาเราเล็งอะมันออกซ้ายออกขวาเราก็ปรับยางได้นะครับ มัดยางอะ มัดซ้ายมัดขวา เอาขวดใหญ่ก่อน ขวดใหญ่ก่อน อันนี้สมมติเป็นงูจงอาง โอ้โห แม่งเลย
ที ที
เอาอีกที
โอ้ กัดตายแล้วเนี่ย
โอ้โห สมมุติเป็นงูนะ งูจงอางกำลังแบบ ชู เปิดแผ่แม่เบี้ยเลย จะกัดแหล่ไม่กัดแหล่แล้ว นี่เรามี เอาไม่ได้นะ มาแล้ว เอาไว้ป้องกันตัว โอ้โห งูจงอาง เฮ้ย
ไอตัว ไอตัว
ไอตัวเล็กเล็กสุด อันนี้หนู หนูนา หนูนา
เล็กสุดเลยนะ
เออ สมมติเป็นหนูนา ตั้งใจนะ
ตั้งใจ
ความแม่นก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ไอ้เหยียบ มึงเอาเล็กสุดเลยนะ อย่าเพิ่งกด โอ้โห เหี้ย ตึงจัด
ไม่จัด ขาดมาก
เรียบร้อย ความคมของกระสุนเจาะไปเลย ไม่ระเบิด ไม่กระจาย แบบเจาะทะลุไปเลยอะ
แล้วเวลานะ สมมติพี่เอาไปเทสอะ เนี่ย ถ้าพี่มัดยางหนังกระติก มันแบบมันไม่เท่ากัน ข้างนี้ตึงกว่าข้างนี้ อันนี้กว่า มันก็จะยิงออก มันจะยิงออกข้างนี้ พี่ให้ปรับหนังกระติกให้มันเท่ากันครับ มันก็จะยิงตรง แค่นั้นครับ ง่ายๆ
เหมือนเรานัดหนังกระติกอะ มัดให้เท่าๆ